Ja, vær så god.
คริสต์มาสไม่ได้เจอกันครอบครัวไม่ได้เจอกัน เขาเอามาให้ทีหลัง ก็เลยเปิดสายหน่อยค่ะ ลุ้นคุณลุงค่ะ เอ๊ะ พอเห็นคนเดินมาเท่านั้นแต่เขาก็มารอค่ะ เขาทุกคนจะต้องอาหารมาให้เขา เขาคิดว่าอย่างนั้นค่ะ ตามธรรมชาติเนาะ แต่ก็เอามาอยู่ค่ะ เอากล้วยมา เป็ดมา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  จะไปไหนจะไปไหน ไปกันหมดแล้วมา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 แล้ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เนี่ย อ้าว มาเร็ว ไปหมดแล้ว ไปกันหมดแล้วค่ะเขาคิดว่าไม่เอาอาหารมาให้มาเอา มามาเอามาเอา คิดว่าไม่เอาอาหารให้ค่ะ คิดว่าเอาอาหาร คิดว่าไม่เอาอาหารให้ค่ะ มันใหญ่ไปหรือเปล่า ไหม กินแอปเปิ้ล กินแอปเปิ้ลกินกล้วยกินอะไรอ่ะ ใช่ ลองเอาผลไม้มาให้ไม่ยอมกินเลยอ่ะ เดี๋ยวนกก็มากินเอา เดี๋ยวนกก็มากินเอง เขาไม่ยอมกินเลยอ่ะ
Ja, vær så god.
คริสต์มาสไม่ได้เจอกัน ครอบครัวไม่ได้เจอกัน เขาเอามาให้ทีหลัง ก็เลยเปิดสายหน่อยค่ะ ลุ้นคุณลุงค่ะ เอ๊ะ
Hey.
ค่ะ
Til morfar og penn står det her.
เอ้ย open
Ja, da har du pakka opp den, da.
เอ้ย Fra
Fra Anna og dem.
ฮะ
Ja, fra Anna og alle sammen.
เออ <laughs> ครอบครัวและอันนี้ล่ะ
Ja, det er til meg.
เนี่ย
Til far, morfar.
เนี่ย อันนี้ของสองคนก็ให้เป็นเปิด อันนั้นของคนเดียวค่ะ
Oi. Bok!
เฮ้ย Bok.
Ikke samme som fra
เอ้ย
Fra Anna.
โอ้ Da har du noe å lese.
Det er litt å lese. Spennende.
Ja.
Takk.
โอ้ เล่มเบ้อเร่อเลย
Skal penn pakke opp.
อ้าว Er ferdig, eller?
Er ferdig.
โอเค จะบอกจะเปิดเสร็จเลยค่ะ ทีนี้แม่เพ็ญเปิดมั่ง เมื่อเช้าได้ไปออกกำลังกายไปเดินข้างนอกนะคะ เลยเพิ่งเข้ามา ก็เลยใส่เข็มขัดอยู่ เข็มขัดใส่โทรศัพท์ <laughs> อันนี้ของแม่เพ็ญกับคุณลุงค่ะ จากลูกสาว ทั้งสองคน โอ้สปาเกตตี้
Spagetti.
เป็นสปาเกตตี้แล้วก็เป็นซอสได้กินด้วย
Du liker spagetti, du?
Ja, men jeg vet ikke hva det er.
Hva da?
Jeg liker, men det hjelper ikke når jeg sitter og spiser alene.
Pesto. Paprikasaus. Paprikapesto. Pesto. Steinsoppsaus.
Ja.
Jeg er ikke så glad i pesto, men mange, veldig mange liker pesto. Liker du pesto?
Jeg vet ikke hva det er.
Den grønne. Mange som syns det er veldig godt. Det er litt eksklusivt, egentlig.
Ja.
Men det er godt sammen med spagetti.
Ja.
Når man steker på spagetti, så tar man sånn oppi.
Men du spiser ikke, så
Jo, jo.
Spiser ikke noen maten.
Jo, det gjør jeg, jenta mi. Jeg liker spagettien din, jeg, når du lager, men jeg sier at
Det er så mye spagetti, jeg skjønner ikke.
Ja.
เปิดของขวัญเสร็จแล้วค่ะ ไปออกกำลังกายมาก็เลยยังไม่มีใครแต่งเนื้อแต่งตัว ขอบคุณค่ะที่มาช่วยเปิดค่ะ ของขวัญหลังคริสต์มาสค่ะ